เงินพิเศษตกค้างสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งปีนี้จะได้รับเงินพิเศษเดือนละ หนึ่งร้อย บาทตั้งแต่มกราจนถึงกันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งมีการโอนเงินเข้าบัญชีงวดแรกไปแล้ว สาม เดือน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ และจะโอนงวดที่สองอีก สาม เดือนก็คือ สามร้อย ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับ สำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่ได้รับเงินนะครับ เนื่องจากไม่มีบัญชีธนาคาร หรือมีบัญชีธนาคารแต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ก็ขอให้ท่านไปผูกพร้อมเพย์ธนาคารอะไรก็ได้ที่ท่านมีบัญชีอยู่ไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก และเงินก็จะเข้าบัญชีนั้นในเดือนมิถุนายนนะครับ สำหรับเงินพิเศษงวดที่สอง ซึ่งก็จะทบเพิ่มงวดแรกที่ท่านไม่ได้รับไปให้ด้วยนะครับ ได้เงินย้อนหลัง แต่ถ้าเกิดบางท่านไม่สะดวกก็สามารถมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลใกล้ชิดบุตรหลานแทนได้ ซึ่งท่านระบุชื่อไว้นะครับ ไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศครับ